สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ผมมีรถเก๋งราคามอไซค์ครับผมราคาถูกราคาดีครับผม ราคาโดนใจครับผม <laughs> กับเจ้า Mtisubishi มิราจครับผม ปี สองพันสิบสามนะผม ผมขายให้แค่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผม เป็น เจ็ดสิบแปด แรงม้านะผม เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับผมเครื่องนี้มาดูรอบคันครับผม ราคามอไซค์ครับผมโอ้โหแม่งโคตรถูกเลยครับผม นี่ล้างล้างให้ใหม่ๆเลยครับผมเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆล้อแม็กหล่อๆแต่งให้หล่อๆสี่ล้อเลยนะผม คันสีดำหล่อๆสวยๆเท่ๆครับผมบังแดดบังฝนได้ครับ ราคานี้มาดูด้านหลังครับผม ด้านหลังเป็นเขาเรียกว่าโช้คนะผม อันเอียงมาทายมีโช้คนะผม นี่ครับรางน้ำสวยๆครับผม เดิมๆครับผมผมว่าสวยมันไม่มีสนุนสนิมอะไรไม่ไม่เคยอะไร ไม่เคยชนนะเออ เดิมๆครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว ดูภายในกันนะครับ มาเมืองภายในครับผม เราได้กับว่าของเราเราอีสานกับว่าเปลี่ยน นี่ครับภายในเป็นเบาะหุ้มหุ้มด้วยเบาะหนังครับผม ผมซื้อมาให้ครับผม ใส่สวยๆเท่ๆหรูๆเลยครับผม เอาแบบเอาแบบว่าราคาแสนสองครับผม แบบหรูๆครับผม เลขไมล์ครับผม ไม่วิ่ง ผมว่าไม่ไม่อยู่น้อยไม่เท่าไหร่วะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับผม เลขไมล์วิ่งแค่นี้ครับผม นี่ครับเบาะหลัง <coughs> คอนโซลหน้าใช้ได้ทุกอย่างนะผม แอร์เย็นนะ เป็นเกียร์ออโต้นะผม เจ็ดสิบแปด แรงม้า น็อตไม่มีขยับนะ น็อตไม่มีขยับนะ สติกเกอร์ยังอยู่นะ เดิมๆเดี๋ยวเราดูเครื่องนะผม มือเครื่องครับผมพี่น้อง ต้องเปิดหมดเลยวะ นี่ครับ ล่างเสร็จๆใหม่ๆเลยครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงยังอยู่ครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงเดิมครับผม บอกเลยว่าคุ้มค่าครับผม ราคาหม้อไส้ครับ ซื้อรถเก๋งราคาหม้อไส้บังแดดบังฝนได้ครับผม หม้อน้ำไม่มีดัน อะไรวะ น้ำมันเครื่องไม่มีไอ ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มนะครับผม ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมแน่นอนครับผม สตาร์ทติดได้ขับได้ปกติดีครับผม ราคานี้นะผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะผม สตาร์ทติดนะ ดูนะ ว่าน เสียงยังหล่อๆเท่ๆอยู่เลย ตุ้มๆตุ้มๆอย่างเงี้ยเออ เห็นไหม เครื่องปกติดีนะ สตาร์ทได้ขับขี่ได้ราคา ราคานี้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทกับเจ้า Mtisubishi มิราจนะผม ปีสองพันสิบสามนะ เจ็ดสิบแปดแรงม้านะผม ใส่มันมาดูมาดูไอนะผม เบิ่งสิดึงสายมันนะเหมือนเคยนี่เด้อ บ่มีไอเด้อครับพี่น้อง บ่มีไอครับ บอกแล้วบ่มีไอขับขี่ได้ปลอดภัยแท้ๆครับผม ฝากระโปรงกระเดิมครับผม แน่นอนดีครับราคาเนี่ย ขี่เล่นๆครับไม่ได้ที่จริงจังนะผมราคาเนี่ยผู้ใดสนใจโทรมาได้ครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับผมร้านอยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นชื่อร้านว่าศรีรัตนเจริญยนต์ครับผม โทรมาด้วยครับคันนี้ ยังว่างอยู่ใช่ไหมยังว่างอยู่สนใจทักมาเลยขอบคุณมากครับ